ไทบ้าน สตูดิโอตั้งโต๊ะบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์สามเรื่องรวด สัปเหร่อภาคสอง เทยไทบ้านและผีเข้า คาดว่าจะเข้าฉายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ วันนี้ครับที่หน้าศาลหลักเมืองถนนเทพาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนางสาวชนมนัสรอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ นายรัฐวิทย์อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษพร้อมหัวหน้าส่วนราชการทีมงานไทบ้าน สตูดิโอได้ประกอบพิธีบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องจักรวาลไทบ้าน เทยไทบ้าน เรื่องสัปเหร่อสองโลกหลังความตายและเรื่องผีเข้าเพื่อความเป็นสิริมงคลให้การถ่ายทำเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสำเร็จตามวัตถุประสงค์มีคนเข้าชมภาพยนตร์กันอย่างแพร่หลายโดยมีทีมงานผู้จัดผู้กำกับภาพยนตร์ดารานักแสดงภาพยนตร์ทั้งสามเรื่องร่วมในพิธีกันอย่างคึกคัก นายทิติศรีนวลหรือต้องเตผู้กำกับหนังสัปเหร่อกล่าวว่านักแสดงเรื่องสัปเหร่อสองรอบนี้จะเป็นนักแสดงทั้งกลุ่มใหม่และกลุ่มเดิม ในเรื่องคนที่รับบทเป็นนางเอกใหม่คือน้องอุ้มนักแสดงจากช่องสามและโจอี้ภูวสิทธิ์นักร้องนักแสดงโดยความคาดหวังกับเรื่องสัปเหร่อภาคสองทีมผู้จัดคาดหวังว่าขอให้รายได้เท่าทุนหรือไม่เจ๊งก็เพียงพอแล้วจะให้ยอดทะลุแปดร้อยล้านบาทเหมือนภาคแรกทางตนก็ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นตนอยากฝากหนังเรื่องสัปเหร่อสอง ให้มาชมกันเยอะๆหนังจะเข้าประมาณวันที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับไปดูไปชมกันถ้าไม่ดีไม่สนุกด่าได้
ครับก็ฝาก สัปเหร่อสองนะครับ ก็เข้าโรง น่าจะวันที่หกพฤศจิกายนนี้ครับ ปลายปีนี้ก็ฝากไปดูครับ เหมือนเหมือนเหมือนเดิมครับ อย่าอย่าคาดหวังกับกับหนังของผมเลยก็ไปดูไปชมได้ครับ ก็ไม่ดีก็ด่าได้ครับแค่นั้นครับ
ด้านน้องอุ้มอิสยาหอบสุวรรณเปิดเผยว่าตอนนี้ตนได้รับบทแสดงเป็นนางเอกชื่อขวัญข้าวในเรื่องสัปเหร่อสองตนรู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจในครั้งนี้ที่ได้มีโอกาสมาร่วมแสดงในหนังสัปเหร่อสองและก็รู้สึกสนุกมากตนหวังว่าจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆกับหนังเรื่องนี้นอกจากนี้ยังได้ร่วมแสดงในหนังเรื่องผีเข้าโดยรับบทเป็นพยาบาลสาวชื่อนัททั้งนี้ตนก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อสองเรื่องผีเข้าและก็เรื่องเทยไทบ้านทั้งสามเรื่องซึ่งมีทั้งสามรสชาติให้แฟนภาพยนตร์ได้ติดตามชมกันด้วย
รู้สึกดีใจมากเพราะจริงๆอุ้มอะก็ได้ดูสัปเหร่อภาคแรกไปแล้วแล้วก็จริง ๆ เล่นเรื่องผีเข้าด้วยค่ะ จริงๆ ตอนนี้เหมือนยังเป็น process ในแบบเพิ่งเริ่มต้น คือเราก็ยังคือบทมันยังไม่ได้ แบบยังไม่ได้เป็นแบบ final ขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอ่านคร่าวๆ แต่ว่าบทแบบว่าสนุกมากเลยค่ะค่ะ ก็ยังไงก็ฝากเอ่อภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อสองนะคะ แล้วก็ผีเข้าด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเรื่องเทยไทบ้านด้วย จริงๆเป็นสามเรื่องที่สามรสชาติ แล้วก็เป็นอะไรที่อยากให้ทุกคนติดตามค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าในพิธีบวงสรวงได้มีการจุดธูปเลขเสี่ยงทายให้กับเหล่าผู้จัดผู้กำกับนักแสดง และผู้ที่เข้าร่วมในพิธีได้ลุ้น และนำไปเสี่ยงโชคอีกด้วย ซึ่งเลขที่ได้ก็คือเลข สามสามเก้า ครับ ชัดชัยภูมิมาศถ่ายภาพสุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน